ละโงกจ้า สวยแห้ง สวัสดีจ้ามื้อนี้เขียดน้อยสิพามาเลาะป่าเนาะจ้า มาลุ้นกันเมืองว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า เอานะว่าจับเอา ใส่กระตาเนาะ สวยแห้ง เป็นจุ่มเลยนะจ้า ดอกบานจ้ะพี่น้อง มาพอกันตอนเถาเนาะจ้ะ โอ้ย เอานะว่าไปใส่กระตา เอาไปปิ่งปนเนาะจ้ะ ปิ่งปน อ้าว มารับเอาเลย ปาดคือบ่พอตอนหนุ่มแน่เนาะจ้ะเนาะ เอาดอกบานก็เอาละจ้ะ อ้าวนะว่าเอาใส่นะว่า โอ้ยใหญ่คักเนาะจ้ะบ่มีไผมาเห็น ตาย นี่จ้ะ กินค้าได้จ้า ไม่ใช่ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะมื้อนี้ ผึ้งแดงจ้า ผึ้งดำจ้า พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เฮ้ย อยากสิผากเลยจ้า เฮ้ย ขอบจุ่มเลยจ้า โคตรโพจ้า ลูกชายได้เฮ็ดผึ่งขมนะจ้ะเอาใส่กระตา นี่เอาใส่ทางนี้จ้ะ เฮ็ดขมบ่
แม่น
นะว่าพอเฮ็ดขมดอกงามแฮงเนาะจ้ะ เฮ็ดขมเอาไปให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นกินเนาะจ้ะ ไผมักขมกระแซ่บจ้า ไผมักกินเห็ดขมเนาะจ้ะ คล้ายๆเห็ดยูคาเนาะจ้ะ ดอกงามคัก ต้มนี่หอมคือเห็ดผึ่งนี่แหละจ้ะแต่มีรสชาติขมเนาะจ้ะ ออกหลายแห้งเนาะจ้ะ นี่จ้าหมู่หนึ่งจ้า จุ่มหนึ่ง งามคักเนาะจ้ะ ดอกบานนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ออกไปกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะจ้ะ ขาวดินดอกใหญ่จ้ะ เก็บรวมกันนะจ้ะ สิได้กลับบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง พาลูกไปโรงเรียนเนาะจ้ะ มาหาชั่วโมงหนึ่ง ก็พอได้แกงอยู่เนาะจ้า นี่จ้ะเห็ด เห็ดละโงกบานดอกจูม เห็ดบดดินนะจ้ะ นี่จ้า สวยๆ จั่งสิเข้ามาใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง